ดังไฟนึ่งข้าว ออกกำลังกายไปนำพี่น้อง นะ ตื่นคือ ลุก นึ่งข้าวค่ะพี่น้อง ยายด่วนดังไฟกันเด้อพี่น้องเด้อ ยายด่วนเป็นคนดังเด้อ จัก 2-3 ชั่วโมงก็ประมาณเที่ยงก็แล้วแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเพื่อนๆ เด้อยามมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อ ดังไฟนึ่งข้าว ออกกำลังกายไปนำพี่น้อง นะ ตื่น ค่ะพี่น้องเด้อ จัก 2-3 ชั่วโมงก็ประมาณเที่ยงก็แล้วแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเพื่อนๆ เด้อยามมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เฟซยายลำดวนถิ่นฐานค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ หน้าที่ยายด่วนอีกหน้าที่หนึ่งก็คือ ลุก นึ่งข้าวค่ะพี่น้อง ยายด่วนดังไฟกันเด้อพี่น้องเด้อ ยายด่วนเป็นคนดังเด้อ แจ้งแล้ว ตี 5 ซุมื้อก็แจ้งแล้วค่ะพี่น้อง บ่มืด บ่คือยามข้าวเฮา ต้องเอามาตั้งก่อนเนาะ ออกกำลังกาย แต่เช้ามื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้องมื้อนี้ เมื่อคืนฝนก็บ่ตกนะคะ ฝน มื้อนี้อากาศดีแน่ มื้อนี้ช่วงเช้าอะ ยายด่วนสิไปเป็นกรรมการเงิน เอ้ย แม่บ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิบ่ได้ไปหาเด้อค่ะ ยามมื้อเช้า มื้อนี้ช่วงเช้าอะ ยายด่วนสิไปเป็นกรรมการเงิน เอ้ย แม่บ้านก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิบ่ได้ไปหาเด้อค่ะ ยามมื้อเช้า แต่เช้ามื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้องมื้อนี้ เมื่อคืนฝนก็บ่ตกนะคะ ฝน มื้อนี้อากาศดีแน่ เด้อ ไอ้เพื่อนๆนะคะเด้อยามมื้อเช้า ยายด่วนสิไปอันธุระก่อนเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวข้าว ตี 5โอ้ยยังบ่ทันแจ้งเลยพี่น้อง เด้อ ไอ้เพื่อนๆนะคะเด้อยามมื้อเช้า ยายด่วนสิไปอันธุระก่อนเนาะค่ะเนาะ จัก 2-3 ชั่วโมงก็ประมาณเที่ยงก็แล้วแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่ไปหาเพื่อนๆเด้อยามมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าก็สิ บ่ค่อยบ่มีแดดปานใดดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิ บ่ค่อยบ่มีแดดปานใดดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่ายามเกี่ยวข้าวตะเว็นมันสิเอียงก่อนเนาะค่ะเนาะเอียงไปทางพุ้นก่อน แต่ว่ายามนี้ นั่นข้าวเฮา ต้องเอามาตั้งก่อนเนาะ ออกกำลังกาย แต่เช้ามื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้องมื้อนี้ เมื่อคืนฝนก็บ่ตก นะคะ ฝน มื้อนี้อากาศดีแน่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เฟซยายลำดวนถิ่นฐานค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ หน้าที่ยายด่วนอีกหน้าที่หนึ่งค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ช่วงเช้าอะยายด่วนสิไป เป็นกรรมการเงินเอ้ยแม่บ้านก็เด้อพี่น้องเด้ออาจสิบ่ได้ไปหาเด้อค่ะยามมื้อเช้าข้างนี่แหละข้างหม้อก่อนพี่น้อง มาให้น้ำร้อนซะก่อนจั่งเฮาจั่งเอาข้าวมาตั้ง นะคะมันค่อยจะสุกเร็วพี่น้อง จัก 2-3 ชั่วโมงก็ประมาณเที่ยงก็แล้วแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่ไปหาเพื่อนๆเด้อยามมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อ จัก 2-3 ชั่วโมงก็ประมาณเที่ยงก็แล้วแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่ไปหาเพื่อนๆได้ยามมื้อเช้าเด้อค่ะเด้อ ผู้สนับสนุนเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ เพราะว่ายามเกี่ยวข้าวตะเว็นมันสิเอียงก่อนเนาะค่ะเนาะเอียงไปทางพุ้นก่อน แต่ว่ายามนี้ นั่น หลังจาก นี่ค่ะ เอาละค่ะข้างหม้อข้าวก็ได้ค่ะ ดังไฟนึ่งข้าว ออกกำลังกายไปนำพี่น้อง นะตื่น ก่อน แจ้งเลยพี่น้อง ค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ช่วงเช้าอะยายด่วนสิไป เป็นกรรมการเงินเอ้ยแม่บ้านก็เด้อพี่น้องเด้ออาจสิบ่ได้ไปหาเด้อค่ะยามมื้อเช้า มื้อนี้ช่วงเช้าอะยายด่วนสิไป เป็นกรรมการเงินเอ้ยแม่บ้านก็เด้อพี่น้องเด้ออาจสิบ่ได้ไปหาเด้อค่ะยามมื้อเช้าข้างนี่ก็ข้างหม้อก่อนพี่น้อง มาให้น้ำร้อนซะก่อนจั่งเฮาจั่งเอาข้าวมาตั้ง นะคะมันก็จะสุกเร็วพี่น้องดังไฟนึ่งข้าว ออกกำลังกายไปนำพี่น้อง นะตื่น ข้าวเฮา ต้องเอามาตั้งก่อนเนาะ ออกกำลังกาย มื้อนี้ช่วงเช้าอะยายด่วนสิไป เป็นกรรมการเงินเอ้ยแม่บ้านก็เด้อพี่น้องเด้ออาจสิบ่ได้ไปหาเด้อค่ะยามมื้อเช้าแต่ว่าก็สิ บ่ค่อยบ่มีแดดปานใดดอกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอานะคะ ทางหม้อข้าวก็ได้ค่ะ เด้อ ไอ้เพื่อนๆ นะคะเด้อ ยามมื้อเช้ายายดวนสิไปอันธุระก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้สนับสนุนนะคะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ โอเค ค่ำแจ้งไวพี่น้อง ยามเกี่ยวข้าวค่ำไวน่านแจ้งนะ นี่ค่ะ เอานะคะ ทางหม้อข้าวก็ได้ค่ะ